ในที่สุดนะครับก็ได้มาครบแล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญนะครับ1บาทนะครับ5บาทแล้วก็10บาทกาญจนานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ โทรเข้ามาในสายด้วยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังทำคลิปกันนะครับ เดี๋ยวฟังคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เดี๋ยวฟังคำตอบด้วยนะครับโอเคนะครับ
ครับ
ฟังคำตอบไปด้วยเลยนะครับ เหรียญนะครับ 1บาทกาญจนาแบบนี้นะครับ
ครับ
ตีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับ5บาทนะครับ ส่วนเหรียญ5บาทกาญจนาแบบนี้นะครับ
ครับ
ที่เป็นผ่านใช้แบบนี้นะครับ ตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ
ครับ
เหรียญละนะครับ10บาทครับ
ครับ
ส่วนเหรียญนี้นะครับ
พูดถึงว่าพี่
แล้วก็เดี๋ยว <laughs> ใกล้ทำคลิปใกล้เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวฮะแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ10บาทกาญจนานะครับ10บาทกาญจนาที่ผ่านใช้แบบนี้นะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับ15บาทนะครับ
ครับ
นี่ก็คือเหรียญ1บาทขายออก5บาทครับแล้วก็เหรียญ10เหรียญ5บาทขายออก10บาทนะครับ แล้วก็เหรียญ10บาทครับขายออก15บาทครับ นี่ก็คือเป็นราคาเหรียญขายออกหน้าร้านครับ คุยต่อได้เลยครับ
ครับผมที่เขาบอกว่า ที่10 บาทนี่มันพี่10 บาทที่พี่อยากได้ไอ้ที่เป็นนี่ไม่ได้ มันเท่าไหร่พี่ล่าซื้อเท่าไหร่
เหรียญกี่บาทนะครับ
ครับ
เหรียญกี่บาทนะครับ
ครับ
เหรียญกี่บาทนะครับ
ครับ
เหรียญกี่บาทครับ สอบถามก่อนเหรียญกี่บาท
อ๋อมันของผมนี่มี5 บาท
5 บาท
5 บาทเล่นหนึ่ง5 บาทเล่นหนึ่ง10 บาทเล่นหนึ่งครับ
อ๋อ มีเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งก็คือเมื่อกี้ครับที่ติทำคลิปไปครับว่า5บาทเนี่ยติขายให้ลูกค้าหน้าร้านอ่ะ10บาท แล้วก็เหรียญ10บาทเนี่ยขายออก15บาทครับ นั่นคือราคาขายออกที่ทำคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับที่โทรเข้ามาในรายการพอดีครับ
อ๋อ
ที่กำลังจะทำคลิปกันอยู่เนี่ยครับ
ครับครับ
ครับก็คือขายออกที่10บาทกับ15บาทครับ
ได้ยินเขาพูดว่าเขาบอกว่ามัน10 บาทนี่มันต้องได้เป็นปีเมืองปีแสนไม่ปีล้านนะครับบอกใช่หรือเปล่า
<laughs> ไอ้นั้นก็คืออยู่ที่เขาร้านอื่นเขาจะมีเงินซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าของตีเนี่ยตีสะดวกที่จะขายราคานี้ครับ
ครับ
ขายออกที่เท่าไหร่นะ10บาท15บาทนะครับ ร้านตีก็จะขายอยู่ราคานี้ครับ
ครับ
ส่วนร้านอื่นที่เขามีเงินซื้อครับเขาจะซื้อเป็นแสนเป็นล้านก็ต้องปล่อยเขาอะครับ เพราะว่าเขามีตังค์ถูกต้องไหมฮะ เขามีตังค์ซื้อก็ต้องปล่อยเขาอะครับ
เออใช่ใช่
ใช่ครับ แต่ไอเราอะเรามีตังค์ขายที่5บาท10บาทแบบนี้ครับ เราก็จะไม่บังคับกันนะครับ
ครับครับ
<laughs>
เนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อ เขาอยากได้ท่านนู้นท่านนี้ของไอของเขาไอ อะไรนะรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าใช่ไหมยังไงอ่ะเขาบอกว่ามันซื้อมา
อ๋อ
ปีล้านปีแสนปีอะไรไม่รู้
<laughs> อยู่
ใช่หรือเปล่า
อยู่
พูดเล่นพูดจริงวะ
อยู่ที่ร้านค้าเขาจะมีเงินไหมครับ ถ้าเขามีเงินเขาก็คงจะซื้อครับ แต่เราก็อย่าไปยุ่งของเขาเลยครับ เราเอาของเราดีกว่าครับ <laughs> โทรมาหาตีได้ตลอดเลยนะครับ โทรมาหาตีได้ตลอดเลยนะครับ
ครับผม
ครับ ยินดีมากๆครับพี่ โทรมาเล่นๆได้บ่อยๆนะครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือแล้วแต่นะครับว่าเขาจะมีเงินซื้อที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ของเราเนี่ยเราก็จะขายกันราคานี้นะครับ ขายอยู่ที่นะครับ ผ่านใช้ 10 บาทเอาใหม่ 5 บาทนะครับ5 บาทนะครับ 10 บาท แล้วก็ 15 บาทแบบผ่านใช้นะครับ ส่วนถ้าไม่ผ่านใช้นะครับ ที่เป็นแบบ UNC แวววับนี่ครับ UNC แวววับไม่ผ่านใช้นะครับ ก็เหรียญละนะครับ 60 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น UNC นะครับ แวววับนะครับ ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ แวววับ UNC แบบนี้นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ก็เหรียญละ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ มีทั้งผ่านใช้และไม่ผ่านใช้ครับ